สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วาดิม ลั่นปมเรื่องลูกหลังโดนชาวเน็ตจี้ถามไม่เลิกสักที ร้อนฉาวเต็มโซเชียลกันเลยทีเดียวกับประเด็นของเรื่องราวดราม่าของไมค์พิรัชต์และซาร่าจนลามไปถึงนายแบบหนุ่มชาวยูเครนนามว่าวาดิม ซึ่งแฟนหนุ่มคนล่าสุดของสาวซาร่าที่มีลูกด้วยกันวัยสองเดือน อย่างน้องเอมิลี่และล่าสุดหนุ่มวาดิมได้ออกมาโพสต์เคลียร์ดราม่าความสัมพันธ์ทั้งหมดว่าได้ออกเดทกับสาวซาร่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนมกราคม แต่ซาร่ามาบอกเลิกตนเองเมื่อเดือนมกราคม ทำให้ความสัมพันธ์ยุติกันไปแล้ว พร้อมเตือนชาวเน็ตทุกคนว่าใครที่เข้าไปลุกล้ำวุ่นวายคุกคาม เจ้าตัวก็จะมาตรการรุนแรงจัดการแน่ ซึ่งล่าสุดชาวเน็ตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของหนุ่มวาดิมถามว่า คนไทยทุกคนอยากรู้เรื่องนี้ ถ้าคุณอธิบายให้ชัดเจนมากเท่าใด ก็จะยิ่งดีสำหรับเรื่องทั้งหมด เรื่องราวจะได้หันไปในทิศทางที่เหมาะสม และเป็นเรื่องดีสำหรับทุกคน ขณะที่หนุ่มวาดิม ก็ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า ผมแค่คิดว่า ผมบอกเรื่องราวไปมากพอแล้วนะ และผมหวังว่าทุกคนจะเชื่อที่ผมพูดทั้งหมด และใครจะอยากมีลูกตอนอายุ สิบเก้า กันนั่นเอง